บักขนาด ประเทศหมู่เจ้าฮ้อนคือประเทศหมู่ข้อยบ่ โอ้ย มื้อนี้ฮ้อน ฮ้อนจน โอ้โห จังอยู่ มื้อวานล้างรถยังว่าพอเย็นอยู่ครับ พี่น้องแมวครับ มื้อนี้ฮ้อนแฮงซะเหลือเกิน นี่ชวนหัวหน้าใหญ่เพิ่นไปเล่นน้ำคลองอยู่จักหน่อย แล้วก็งมๆ เซาๆ แต่กับแก้วกาแฟอยู่พอปานนี้ล่ะ เพิ่นนั่งลบคลิปอยู่หมดมื้อวาน หมดมื้อหมดคืน จับหน้ากล้องจักบาดกัน โอ้ ฮ้อนแฮง ว่าสิพากันไปอาบน้ำคลองอยู่ เล่นน้ำคลองอยู่ นั่งลบแต่คลิปงานอดิเรกเพิ่น <laughs> นั่งลบคลิป แล้วก็เย็บผัก เย็บจักรอยู่นี่ล่ะ เย็บจักร เย็บชุดเพิ่น สิได้ไปรำวันที่ 2 สิฮอดนี่ มื้ออื่นไปไสก่อมื้ออื่น หรือว่าไปนำแม่ครูติ
มื้ออื่นไปประชุม 3 มื้อพุ้นตั๊ว
ประชุม 3 มื้อ
28 29 30
28 29 30
แม่น
ไปประชุมหลายมื้อแท้
ไปประชุมเกี่ยวกับหมอลำนี่ล่ะ
วัฒนธรรมบ่
แม่น ว่าผลักดันหมอลำสู่หมอลำโลกคือจั่งใดบ่เข้าใจ ต้องไปฟังรายละเอียดนำเพิ่น
ยูเนสโก
ก็บ่ทันได้รู้รายละเอียด
เพิ่นสิเฮ็ดอันหมอลำเข้าสู่ระบบอันนี้บ่ ระบบสากล คือเข้าโครงการ
มีแนวดีๆ ล่ะให้หมอลำ
เข้าโครงการยูเนสโกมา โครงการยูเนสโก โอ้ นั่งเล่นคักเล่นแน่จัง
นั่งเบิ่งว่าคลิปใดมันติดแดงบ่
เพิ่นกำลังอัน ติดอันนี้นะ ติดอันคลิปอันเฟซบุ๊กเพิ่นล่ะ <laughs> ติดเรียวติดเรลเพิ่นนั่งเฮ็ด เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังมัน บ่าวเลาะฮ้านก็มันคือกันล่ะ แต่บ่ปานใดดอกพี่น้อง บ่เก่งทางอันแอปฟ้าปานใด บ่เก่งทางเรียวครับ บ่ทันได้รู้ข้อมูลอยู่เรียวๆ เรียวๆ ก็ได้ แล้วก็มีอะไรดีๆ ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องป้องปายรับชมกัน ส่วนมากก็สิใส่ใจแต่กับแอปแดงนี่ล่ะ ป๊าด มดมาไสคือหลายแท้ มันกินขนมตัวนี้
มดหลายจังเลย มันฮ้อน อากาศฮ้อน มดเลยมา มื้อวานก็ฟ้าฮ้องลมมาว่าซั่น ว่ามันสิ
โอ้ มื้อคืนว่ามันสิบ่ยัง
เนาะ ตาย้านเด้ เสียงฟ้าแหม แตกเปรี้ยงๆ มาเว้ย
มื้อคืนตะเหลือตน
แต่ว่า
นี่อยู่ ได้ยินข่าวว่าเวทีเครื่องเสียง ว่าได้ยินข่าวว่าเวทีเครื่องเสียงของทีมงานเฮาก็เสียหายได้เมื่อคืนก็ได้
ให้กำลังใจทุกคนนั่นล่ะ หมอลำ
ทีมงานเฮาก็สิว่าทีมงานเฮาตั๊ว เพิ่นเคยมาใช้บริการเฮาเนาะ เฮาเคยใช้บริการเพิ่นอยู่ อ้ายอันหยังเกาะ อุดมศักดิ์ ซาวด์แอนด์ไลท์แหม เออ แม่นๆ อุดมศักดิ์ ขอ โอ้ย เอาขาตั้งกล้องบ่เป็นเก๊าพี่น้อง ขาตั้งกล้องสิได้หาเงินบูชาใหม่อยู่ โอ้ มดแดง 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 มดแดง
เว้านัวหัวม่วน คลายฮ้อนติเดี๋ยวนี้
โอ้ นัวหัวม่วนไปแล้ว
เดี๋ยวน้ำคลองบ่ น้ำคลองมันปล่อยมาเต็มเลย ล้างรถนี่
เว้านัวหัวม่วนแต่พ่อใหญ่อ้วนนะ พ่อใหญ่อ้วนเขาเมาแล้วถ่ายหาเที่ยถ่ายเอาแต่หน้าผากลาวเพีย เอาเซอร์เวย์กล้องใส่หน้าผากลาวเพีย จักลาวถ่ายหยัง อาจารย์อ้วน
เว้าแต่ของนี่แหละ
เออ อาจารย์อ้วน อย่าเครียดเด้อล่ะ เว้าเล่นซื่อๆ ดอก เอานัวหัวม่วนกันไป จักหน่อยก็สิออกไปลุยน้ำ ออกไปหาเสริมเย็นหน่อยล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านสวนก็ถือว่าบ่ฮ้อนแฮงเด้ส่ำนี้ ถือว่าเย็น
ลมอยู่ มีลมเย็น
มันมีลมเข้ามา มีช่องลมอยู่ แต่ว่าอยู่ในบ้าน โอ้โห ฮ้อน เขาเจ้าว่าฮ้อนแฮง อยู่ในบ้าน ฮ้อนแฮง เมื่อคืนได้ยินข่าวว่า โอ้ เวทีไปหลายรายเด้ ไปหลายวงอยู่ เวทีเครื่องเสียงพัง ของทีมงานขอนแก่นเฮาก็พัง หลายคณะอยู่ หลายทีมอยู่ ผู้เขาเจ้า มันแล้วแต่บ้านเด้ แล้วแต่จังหวัดเด้ บางคนบางทีมงานเพิ่นก็เล่นอยู่จังหวัดที่มีความเสี่ยงต่อพายุ ตอนนี้มันหน้าพายุ พายุหน้าร้อนเฮานี่ นี่มันเป็นพายุหน้าร้อน พายุหน้าร้อนเข้า มันเป็นพายุหลงฤดูก็ว่าได้ เพราะว่ามันเป็นนำสิ่งแวดล้อมนะพี่น้อง เป็นนำสิ่งแวดล้อม สภาพอากาศมันแปรปรวน มันเกิดจากฝีมือมนุษย์ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากฝีมือมนุษย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาได้ยินกระแสข่าวมาว่า ปีนี้นี่ฝนสิมาหล้าจักหน่อยเด้ ฝนสิมาช่วงพู้น ช่วงเข้าพรรษาพู้นน่ะ ฟังกรมอุตุเพิ่นบอกเนาะ เพิ่นว่าฝนสิมาช่วงกรกฎาสิงหาพู้นแหม กรกฎาสิงหามันก็เลาะๆ สิออกพรรษาพู้นตั๊ว ออกพรรษาก็ตุลาเนาะ กรกฎาสิงหา ฝนจั่งสิมาว่าซั่น คิดยากนำผู้ชาวไร่ชาวนาแหล้ว เพิ่นเฮ็ดใดจั่งใดสิมีน้ำใส่ข้าว
ก็ต้องรอล่ะเนาะ
มีน้ำใส่ข้าว ใส่ไร่ ใส่มัน ใส่อ้อย พืชผัก หรือว่าสิ่งปลูกสร้าง บ่ได้กินง่ายแล้ว คันสิไปรอเดือนกรกฎาสิงหา สิมาหว่านข้าวเดือนพฤษภานี่ เดือนหน้าพฤษภานี่คือบ่ได้แหบเลยครับ หว่านข้าวเดือนหน้า พฤษภา มิถุนา บ่ได้แล้ว เพิ่นว่าฝนหน้า ปีนี้สิมาหล้า ฝนสิมาหล้ากว่าซุปี มันก็เกิดจากนี่ล่ะ เกิดจากสภาพอากาศมันแปรปรวน มันบ่คือเก่า โอ้ย ออกไปว่ามาก็สิเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุตุตัวนี้ ออกมาหัวม่วนกันไปครับ จักหน่อยก็สิออกไปเล่นน้ำแล้ว เล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำแก้ฮ้อน
เล่นน้ำฮ้อน เอาลูกชายไปนำ ลูกชายนอนอยู่ใต้เตียง ลูกชายนอนอยู่ใต้เตียง ได้มาใหม่
มันสิว่ามุดน้ำที่ปวด
ได้ของเล่นมาใหม่ นอนอยู่ใต้เตียง นอนดมแก้วแมงดาอยู่หั่นล่ะ <laughs> ของเล่นใหม่เพิ่น แก้เซ็งไป
ยายนะ
พอได้อยู่เป็นหมู่ยาย ยายก็นอนพักผ่อน มื้อวานก็ล้างรถเย็นอยู่แล้ว ล้างรถตอนเฮาเล่นน้ำ
ว่าสิสระผมให้ยายอยู่ ยายเฒ่าก็ได้
วันนี้มัน เฮานั่งอยู่จั่งซี้ มันก็พอ
แต่ว่ามันแดดแฮง
มันก็พอนั่งอยู่จั่งซี้ก็ได้ พอนั่งอยู่ ก็พอนั่งอยู่มันเย็น แล้วลมมาทางนี้ ก็ถือว่าเย็นอยู่ ลมมาทางนี้ งานก็วันที่ 2 หมดแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 27 มื้ออื่นหมอลำเครือวัลย์ก็สิไปประชุมกับครูบาอาจารย์เพิ่น แม่ครูดอกเตอร์ราตรี ศรีวิไลครับ
หลายคน สมาคมหมอลำ
แล้วก็สมาคมหมอลำ
ทั่วภาคอีสาน
สมาคมหมอลำทั่วภาคอีสานประมาณนี้ ทั่วภาคอีสาน ก็สิมาหลายจังหวัดอยู่ทั่วภาคอีสานเนาะ
20 จังหวัด
ก็เป็นนโยบาย
ถ้าได้รู้รายละเอียดมื้ออื่นไปฟังก็สิรู้
เป็นนโยบายหยังเพิ่นบ่รู้กัน แต่ว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมก็ดีเด้อ วัฒนธรรมเพิ่นส่งเสริมทางด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา เป็นการอนุรักษ์ไว้ เป็นการดีอยู่พี่น้อง เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม การละเล่น หรือว่าการแสดงพื้นบ้านอีสานไว้ สืบทอดไว้ ก็เป็นนโยบายดีอยู่ คันเฮาบ่สืบทอดไว้มันก็สิสูญสิ้นไปหมดไปเนาะ สูญสิ้นไปหมดไป แต่เห็นบ่ทางภาคอื่นๆ เพิ่น ทางภาคใต้เพิ่นเนาะ ไอ้โนราหยังเพิ่น เพิ่นก็เข้ามรดกโลกแล้วเด้ เพิ่นเข้ายูเนสโกแล้วเด้ ยูเนสโกนี่เพิ่นเข้าหลายอาชีพแล้วเด้ หลายอัน อิหยังเกาะ หลายประเพณีที่เขาเอิ้น หลายประเพณีแล้วเด้ บ่แม่นประเพณี เขาเอิ้นหลายศิลปะการแสดงเด้ คืออย่างอันโนราเพิ่นได้เข้ายูเนสโกแล้ว เป็นจดทะเบียนแล้ว เป็นยูเนสโกแล้ว แล้วก็นวดแผนโบราณเห็นบ่ นวดแผนโบราณก็เข้ายูเนสโกเด้อครับพี่น้อง ยังแต่หมอลำนี่บัดนี้ จักหน่อยหมอลำเฮานี่ก็สิเข้ายูเนสโกเด้อบัดนี้ เข้าเป็นมรดกโลกเด้อบัดนี้ นี่ล่ะเขาเอิ้นหมอลำไอ้อิหยังเกาะ ไอ้ที่แม่เราเว้าดีๆ หมอลำหยังเกาะ โอ้ย จำบ่ได้แล้ว ความจำเสื่อม เว้าง่ายว่าเข้ายูเนสโกละ เฟสติวัลตินะ หมอลำเฟสติวัลติ เฟสติวัล อันนี้เข้าโครงการของยูเนสโกเขา เป็นมรดกโลกเขา ก็ดีแล้วเนาะ เข้ามรดกโลกก็ได้ เขาแสดงว่าตะวันตกทางพุ้นเขาเจ้า อเมริกาเพิ่นตะวันตกบ่ฮะ ทางยุโรปทางพุ้น ทางตะวันตกทางอเมริกาเขาเจ้าเห็นค่าสำคัญ เห็นความสำคัญของการละเล่น หรือว่าประเพณี หรือว่าศิลปะการแสดงประเทศไทยเฮา เพิ่นให้ความสำคัญ เพิ่นสนใจเด้อนะ สนใจแต่ว่าได้จดทะเบียนเป็นหมอลำเป็นมรดกโลกก็ถือว่า โอ้ สุดยอดเลย คันได้จั่งซั้นอีหลีสุดยอดนะครับ เป็นภูมิใจนำเพิ่นอยู่ เป็นภาคภูมิใจอยู่ ผู้ใดที่เป็นหมอร้องหมอลำก็ดีใจนำครับ หมอแคนหมู่นี่ล่ะ มันก็มานำกันเนาะ หมอลำหมอแคน หมอลำก็ต้องมีหมอแคน หมอลำหมอแคนเป็นเรื่องคู่กันครับ เป็นของคู่กัน ส่วนดนตรีชิ้นอื่นๆ เนี่ยเป็นองค์ประกอบ องค์ประกอบตามมา แต่ว่าทุกมื้อนี้ผู้ใดสิมาลำใส่แคน ลำใส่แคนสองชิ้น มาลำใส่แคนเต้าเดียวนี่ยากอยู่ดอก มันบ่แม่นยุคก่อนยุคตาสมัยครูบาอาจารย์เฮาแต่กี้แม่นอยู่ แต่กี้มันลำใส่แคนอีหลี ขนาดลำปากเปล่าก็มี ซุมื้อลำใส่แคนเต้าเดียวนี่สิยากอีหลีครับ ส่วนมากสิเอาดนตรีสากลมาประยุกต์ใส่กัน เขาเอิ้นว่าประยุกต์ร่วมสมัย หมอลำร่วมสมัยก็ว่าได้นะครับ ก็โอ้โม้หัวม่วนไป จักสิม่วนกับไผ ข้อยบ่มี ข้อยเว้าอยู่ผู้เดียว
เอา เจ้าเว้าไปโลด
เว้าอยู่ผู้เดียวส่ำผีบ้าโลดเนาะ แต่บ่ได้เป็นบ้าเด้ เขาฮ้อนแดด บ้าก็สิเป็นบ้าแดดนี่ล่ะ บ้าหมูติ <laughs> เอาเล่นนำพี่น้องป้องปายแล้ว บ่ทันมีคนมาชมจักคนอยู่ เอาคือเปิดเป็นสาธารณะอยู่ คือมิดอิ่มซิมแท้
อากาศร้อนที่เพิ่น
อากาศร้อน หมู่เจ้าไปคาอาบน้ำอยู่ติ น้ำคลองอยู่ติ เลยบ่ได้เปิดเครื่องไว้ บ่ได้ทัก
อากาศร้อน เพิ่นบ่ค่อยเล่นยามเว็น เพิ่น
สงสัยเพิ่นพากันไปโดดน้ำคลอง เพิ่นเลยบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งไลฟ์สดของบ่าวเลาะฮ้าน ช่วงนี้ก็งานก็เงียบเด้อครับเด้อ งานก็มีวันที่ 2 กับวันที่ 5 พุ้นละ 2 พฤษภา แล้วก็ 5 พฤษภา แล้วก็วันที่ 7 พฤษภา มีแค่นี้บ่ เดือนพฤษภา พฤษภามีแค่สามงานครับ เปิดรับสมัครเจ้าภาพเด้อ ทั้งเก่าและใหม่ครับผม เปิดรับสมัครเจ้าภาพทั้งเก่าและใหม่ครับ มีงานขึ้นบ้านใหม่ ฉลองศาลา บุญปั้นข้าวจี่หยังเนี่ย <laughs> บุญปั้นข้าวจี่หรือมันบุญปั้นข้าวโป่งนี่ก็เอิ้นได้ครับ เอิ้นได้ครับผม ตามงบเจ้าภาพนะครับ ตามงบเจ้าภาพ เจ้าภาพมีงบหน่อยก็ไปตามหน่อย จัดให้ตามหน่อย เจ้าภาพมีงบหลายก็จัดให้ตามงบของเจ้าภาพนะครับ พี่น้องครับ เป็นหมอลำที่ยืดหยุ่นเด้ <laughs> วงของหมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างเป็นหมอลำที่ยืดหยุ่นนะครับ เป็นหมอลำที่ยืดหยุ่นคือโอนเอนไปตามเจ้าภาพ เป็นโอนเอนไปตามเจ้าภาพ คือเว้าง่ายว่าตามผู้จ้างไป ตามงบผู้จ้าง บ่มีบักใดบักนั้นจังซี้นะครับ บ่ได้เจาะจงว่าสิราคาเท่านั้นเท่านี้ ตามงบเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นะครับ เบอร์โทรก็ติดต่อมาได้นะครับผม ติดต่อมาได้ อยู่ด้านล่างนั่นล่ะ เบอร์โทร แต่ว่าส่วนมากไลฟ์สดนี่ อันนี้เป็นการไลฟ์สด ไลฟ์สดสิบ่ค่อยใส่เบอร์โทรดอก เดี๋ยวสิทิ้งไว้ให้ครับ อีกคลิปหนึ่งครับผม กดเบิ่งด้านล่าง หรือสิบอกตรงๆ เลยก็ได้ครับ 082 127 6788 นะ จำคำว่าลงท้ายด้วย 6788 แม่นเบอร์บ่าวเลาะฮ้านเด้อครับเด้อ เบอร์บ่าวเลาะฮ้าน ติดต่อมาได้ครับ ทั้งเจ้าภาพใหม่ ทั้งเจ้าภาพเก่า ไปตามงบเจ้าภาพ บ่แพงครับ บ่แพง ใกล้ๆ ครับ ว่ามา ไปได้หมดครับ ซอยกันได้ครับ ซอยกันได้ เอาละครับพี่น้อง บรรยากาศข้อยก็เหลียวซ้ายเหลียวขวาแล้ว หาหม่องสิส้นฮ่มแล้ว สิไปเล่นน้ำคลองจักคราวกัน พาหัวหน้าใหญ่เพิ่นไปโตนน้ำคลองกัน ขอหยุดการไลฟ์สดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คนคือเบิ่งหลายแท้ 18,000 โลดเนาะ <laughs> ครับ